ถ้าเป็นเมื่อก่อน การผลิตกระเบื้องมุงหลังคาแบบดั้งเดิมของภาคเหนือ มักจะเจอปัญหาว่ากระเบื้องที่ผลิตได้จะแตกหักง่ายเวลาขนย้าย มีรูพรุน ทำให้หลังคารั่วได้ง่ายค่ะ วันนี้อันพามาพบกับผู้แทนธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตกระเบื้องมุงหลังคาล้านนา ที่เขาใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้กระเบื้องนั้น มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ไม่แตกหักเวลาขนย้าย แถมยังช่วยลดต้นทุนในการผลิตอีกด้วยค่ะ คุณสุกฤษผู้แทนธุรกิจเล่าว่า ตอนนี้กระแสความนิยมในการใช้กระเบื้องหลังคาแบบล้านนาโบราณกำลังมาแรง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่กำลังการผลิตที่มีอยู่ก็ยังไม่เพียงพอ รวมทั้งวิธีการผลิตที่ต้องใช้แรงงานฝีมือและภูมิปัญญาดั้งเดิมจากชาวบ้านยังมีปัญหา เขาจึงคิดพัฒนากระเบื้องล้านนาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นค่ะ ไม่ทราบคุณสุกฤษใช้เทคโนโลยีแบบไหนคะในการพัฒนากระเบื้องล้านนาค่ะ
ครับผมได้ขอความร่วมมือจากภาครัฐนะครับได้มาปรับปรุงเรื่องในส่วนผสม
พอพัฒนาแล้วผลเป็นยังไงคะ
กระเบื้องก็มีน้ำหนักเบานะครับแต่ว่ายังคงความแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมอายุในการใช้งานจะยาวขึ้นไปครับผม
เสียงการตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เป็นธรรมดานะครับถ้ากระเบื้องที่มีคุณภาพแล้วก็ในการขนส่งลดต้นทุนนะฮะก็เป็นที่ยอมรับของตลาดทั่วไปครับผม
แล้วในฐานะผู้ผลิตล่ะคะมีข้อดียังไงบ้างคะ
ทำให้รอบในการผลิตได้เร็วขึ้นนะครับจากที่เราเคยผลิตได้ประมาณวันละ หนึ่งหมื่น แผ่นตอนนี้เราสามารถผลิตได้เป็นประมาณ สองหมื่น แผ่นครับผมแล้วก็ทันกับความต้องการของผู้บริโภคทั่วไปครับ
หลังจากการพัฒนาคุณภาพของกระเบื้องแล้ว คุณสุกฤษยังคิดพัฒนากระเบื้องให้มีรูปแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพื่อส่งออกไปทำตลาดที่ต่างประเทศอีกด้วยค่ะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และยังช่วยพัฒนาธุรกิจได้อีกด้วยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ คลิกเข้ามาชมได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ